หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวฑฺฒโนนะครับ วันนี้นะครับคุณแม่เสนอนะครับนี่นะครับจะนำพา ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อพร้อมด้วยครูบาอาจารย์นะครับ ไปที่สวน ของคุณโยมนะครับ เพื่อจะได้เก็บผลไม้นะครับ นำไปถวายคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ว่าด้วยพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ของคุณโยมไม่มากนะครับ ก็เลย ขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับ มาออกพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ เก็บผลไม้ด้วยกันนี่คัดแต่พละกำลังมากๆทั้งนั้นนะครับมา นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาทุกคนเลยนะครับ เนี่ย เด้อนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับ
พ่อใหญ่บัน
พ่อเยบันนะครับเนี่ย <laughs> โยมแม่พินนะครับนี่นะครับ นี่กำลังมากสุดนะครับพ่อใหญ่จันดีนะครับไม่ผู้ต่อไปนี่ซื้อวังไหนฮื้อบานฮื้อเรื่องมาได้บานนี่ พ่อใหญ่เติมพ่อใหญ่วิ่งนะครับหนุ่มรูปหล่อสุดนะครับพ่อใหญ่วิ่งนะครับ หนุ่มที่สุดในทีมงานนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับ โยมก็รับ รับ <laughs> อาจารย์พระครูบอกว่าหนุ่มสุดนะครับ นี่ เด้อนะครับ เหรอ ไปเก็บหอดเวียงจันทน์หมุนได้เตีย โอ้ย โอ้ไม่ธรรมดานะครับ เด้อญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบอกก็เอาใจช่วยนะครับ ไม่รู้พกยาดมมาด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อวันนี้นะครับ คงเป็นงานใหญ่นะครับ กับผมอาตมาภาพนี่ไม่เคยนะครับ คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เด้อถามอาจารย์พระครูก็เป็นคนจันทบุรีนะครับ แต่ว่าไปลงเรือส่วนมากนะครับ <laughs> อยู่ที่สวนแค่ปีเดียวนะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ